มีเรื่องมาเตือนพี่น้อง ตอนนี้เพจปลอมระบาดหนัก อ้างชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แรกๆก็ลงแค่น้องอุ๋งอิ๋ง เอาภาพน้องอุ๋งอิ๋งมาลง หลังๆเริ่ม หลังๆเริ่มสิหนัก ชวนเข้าไปเล่นการพนันแปะลิงก์ โดย เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งลิงก์มาให้ลุงเบิ่งแล้ว ถ้าเป็นเพจในลักษณะนี้อย่าไปหลงเชื่อ บ่แม่นตัวจริงของน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งเป็นนักร้องเป็นศิลปินเป็นหมอลำ เฉพาะรายได้จากมาลัยของ เอฟ ซี หรือมาลัยออนไลน์ก็หลายอยู่แล้วบ่จำบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดเพจชักชวนเล่นการพนัน ฉะนั้นแล้วถ้าพี่น้องเห็นเพจในลักษณะนี้บ่แม่นของน้องอุ๋งอิ๋ง อย่าหลงเข้าไปกดติดตาม ถ้าอยากเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งโดยตรงก็ไปที่เพจของหนุ่มเพจของหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเท่านั้น ชักชวนเล่นการพนันหรือเปิดกลุ่มใบ้หวย ตัวนี้บ่แม่นของน้องอุ๋งอิ๋งก็ระมัดระวังกันพี่น้อง